สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของ Kru.M ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุธีการ ศรีเพชร สอนรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เช่นเคยนะคะ อ่า วันนี้เราอยู่ในห้องเรียนภาษาไทยน่ารู้กับ Kru.M นะคะ อ่า สำหรับเรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือ คำคล้องจองนั่นเองนะคะ ส่วนคำคล้องจองเนี่ยคืออะไร เรามาดูความหมายกันนะคะ คำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเดียวกัน นักเรียนดูตามลูกศรที่ครูชี้ไปนะคะ ตัวสะกดมาตราเดียวกัน รูปและเสียงวรรณยุกต์จะเหมือนหรือต่างกันก็ได้ แต่สระและตัวสะกดต้องเหมือนกันนะคะ รูปหรือเสียงวรรณยุกต์จะไม่เหมือนกันก็ได้ ไม่งงนะคะนักเรียน อ่ะทีนี้เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันเลยนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็คือคำว่าตา นักเรียนดูนะคะ ปลา ยา สระเดียวกันใช่ไหมคะ ตัวอักษรพยัญชนะจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือให้มีสระเดียวกัน ทีนี้มาดูนะคะ มีตัวสะกดเหมือนกัน เช่นคำว่า จาน บ้าน หาร อ่า ต่อไปใบ ใจ ไอ สระไอ เราจะมีการใช้สระไอไม้ม้วน แล้วก็สระไอไม้มลายนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งก็จะเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็ยอยักษ์ อ่า แล้วก็สระไอไม้มลายที่มียอยักษ์อยู่ข้างหลัง เช่นคำว่าไทยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อสังเกตกันดีกว่า อ่า มาดูข้อสังเกตนะคะ บ้าน อ่า นักเรียนเห็นโค้งใช่ไหมคะ สะพานโค้งตรงนี้ลูกศรนะคะ ก็จะเป็นการบอกคำที่สระเหมือนกันและก็ตัวสะกดเหมือนกัน บ้านแล้วอะไรลูก พาน หาน เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง อ่า มีวรรณยุกต์เดียวกันก็ได้นะคะ ต่อไปฟางได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ คำนี้ก็เลยผิดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าอะไรลูก แกง กอเองอแกง แม่กงนะคะ ต่อไปเป็นคำว่าแป้งได้นะคะ แพงได้ แต่สระเอแล้วไปนอหนูได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ แขนนะ เออ ผิดนะคะ คำนี้นะ จะต้องเป็น แข็งแข้งอะไรอย่างนี้ได้ เพราะว่ามาตราตัวสะกดเดียวกัน นักเรียนดูข้อสังเกตนะลูก สระเดียวกัน แต่ตัวสะกดคนละมาตรา ไม่ใช่คำคล้องจอง จำไว้นะคะ อ่านอหนูก็ต้องนอหนูหมดทุกคำนะลูก งองูก็ต้องงองูหมดทุกคำนะคะ ต่อไป คำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์นะคะ คือคำที่พยางค์ท้ายคำหน้า คำคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของคำหลัง อ่า พยางค์ท้ายของคำหน้า นักเรียนดูนะคะ พยางค์ท้ายของคำหน้า คล้องจองกับอะไรลูก พยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของคำหลังก็ได้ นักเรียนดูนะคะ รถไฟเป็นพยางค์อะไรลูก พยางค์ท้ายของคำหน้า ใบตองเป็นพยางค์พยางค์แรกของคำที่สองเห็นไหมคะ รองเท้า อ่าดูนะคะ รองเท้า คำว่าตองมาคล้องกับรองอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น อ่า คล้ายๆกลอนนะคะ ที่เราเอามาต่อกัน เห็นไหมลูก รถไฟ ใบตอง รองเท้า มันต่อกันไปเลยอะค่ะ ว่าเป็นคำคล้องจองที่อยู่ในสระเดียวกัน ตัวสะกดเดียวกัน ต่อไปนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์ อ่า เรามาดูตัวอย่างนะคะ นักร้องทองคำ เมื่อกี้เราบอกความหมายไปแล้วนะ ลำไย นักร้องทองคำ ลำไย นักเรียนมีภาพด้วยเห็นไหมคะ ดูภาพไปด้วยนะ ลำไยน่ากินเชียว นักร้อง คำว่าร้อง คล้องกับคำว่าทอง คำ คล้องกับคำว่าอะไรลูก ลำนะคะ นักร้องทองคำลำไย อ่ะ ก็ไปเป็นคำคล้องจองแบบ อ่า ชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้มาดูนะ รูปอะไรลูก อ่า สบู่นะคะ สบู่ ปลาทู อ่า ทีนี้ไม่คล้องคำแรก แต่ไปคล้องคำอะไรลูก คำที่สอง อ่า เห็นไหม แต่คำแรกจะต้องเป็นคำท้ายนะ เขาย้ำเลยนะคะ เมื่อกี้คำแรกคือคำท้ายนะลูก แต่คำที่สองหรือคำที่สามจะเป็นพยางค์หลังก็ได้ หรือพยางค์หน้าก็ได้นะคะ สบู่ปลาทูตู้ปลา อ่า สระอูหมดเลยนะคะ ต่อไปคำคล้องจองสามพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์มาดูนะคะ คือคำสามพยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำหน้า คล้องจองกับอะไรลูก กับพยางค์แรกหรือพยางค์สองของคำหลังเหมือนเดิม เหมือนกับ อ่า สองพยางค์เมื่อกี้เลย คือคำแรกเนี่ยจะต้องเป็นคำอะไรลูก คำสุด อ่า พยางค์สุดท้าย ส่วนคำที่สองจะเป็นพยางค์หน้าหรือพยางค์หลังก็ได้ พยางค์ที่สองก็ได้นะคะ แต่คำหน้าเนี่ย คำเนี่ย คำแรกเลยนะคะ จะต้องเป็น อะไรลูก เป็นพยางค์หลัง ไปคล้องกับพยางค์หน้าหรือพยางค์ที่สองของคำหลังก็ได้ นาฬิกา ปลาบูทอง กองขยะ เห็นไหมคะ สามพยางค์เลยนะคะ นาฬิกา อ่า สามพยางค์ ปลาบูทอง กองขยะ คล้องกันไปหมดเลยนะลูก ดูนะคะ ทองก็ไปคล้องกับอะไรลูก กอง เห็นไหมคะ ตัวสะกดเดียวกัน สระเดียวกัน ปลาคู่กับอะไร กา สระเดียวกันนะคะ ไม่มีตัวสะกด ไม่ยากเลยนะคะ คำคล้องจองเป็นเรื่องที่นักเรียนทำความเข้าใจ อ่า แป๊บเดียวก็สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะ ดอกดาวเรือง เหลืองอร่าม งดงามจริง ส่วนใหญ่ที่เขาเอา เอ่อ ตัวอย่างมาให้เราดูเนี่ย คือคำที่มีความหมายคล้องจองกันไปด้วยนะลูก เช่นดอกดาวเรือง อ่า มีสีอะไรลูก สีเหลือง เห็นไหมเขาก็เอาเหลืองมาคู่กับอะไร คู่กับเรือง อ่ะ ดอกดาวเรืองเหลืองอร่าม งดงามจริง อ่ะ สวยไม่สวยลูกดาวเรือง สวย เห็นไหมคะ เราก็ใช้คำว่างดงามมาคู่กับอะไร อร่ามนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูต่อไป ตั้งใจเรียน อ่ะ เหมือนกัน อันนี้ก็คือเอาคำที่มีความหมายคล้ายกัน มาอยู่ด้วยกันนะ ตั้งใจเรียนคำสามพยางค์ แต่เอาพยางค์ข้างหลังนะคะ เห็นไหม คำแรกจะต้องเป็นพยางค์หลังเท่านั้นนะคะ คำแรกของทุกคำที่คำขึ้นต้นนะ เป็นพยางค์หลังนะคะ เรียนไปคู่อะไรลูก เพียรนะคะ อ่า อย่างนี้ ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา สาคู่กับอะไร คู่กับหานั่นเอง หาความรู้ อ่า เห็นไหม สามคำนี้ก็คืออยู่ในหมวดเดียวกันก็คือให้ตั้งใจเรียน อ่า ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา หาความรู้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสี่พยางค์ สี่พยางค์ไปแต่งกลอนสี่ได้แล้วนะ คำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ คืออะไรลูก สี่พยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำหน้าเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้ พยางค์ท้ายของคำหน้า ไม่ว่าจะสองพยางค์ สามพยางค์ สี่พยางค์ ต้องเป็นพยางค์ท้ายของคำหน้าที่ไปคล้องกับคำใดก็ได้ของคำหลัง เห็นไหมลูก เจ้าแมวน่ารัก มันทักทายฉัน ทุกวันกินข้าว รักกับอะไรลูก รักคู่กับทักนะคะ ฉันคู่กับอะไร คู่กับวัน เห็นไหมลูก เจ้าแมวน่ารัก รักกับทักเนี่ย ตัวสะกดเดียวกัน สระเดียวกัน มันทักทายฉัน ฉันทุกวัน เห็นไหม คำว่าวัน ฉันกับวันนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะลูก ทีนี้เรามาดูนะ ฝนตกปรอยปรอย เด็กน้อยวิ่งเล่น เปียกฝนจนเย็น อ่ะ จริงมันน่าจะมีคำอื่นต่อใช่ไหม ต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ ฝนตกปรอยปรอย คำว่าปลอย คล้องกับอะไรลูก คล้องกับคำว่าน้อย เล่นคล้องกับอะไรลูก เล่นกับเย็นนะคะ บอกแล้วว่า ถ้าท้ายคำ อ่า พยางค์ท้ายของคำหน้า จะไปคล้องกับคำใดก็ได้ในพยางค์หลัง ในคำหลังนะคะ ต่อไป ฉันรักคุณครู อ่า ท่านใด ท่านให้ความรู้ ดูแลเมตตา นะคะ คุณครู ครูคู่กับอะไรลูก คู่กับรู้ รู้ก็ไปคู่กับดูสระอูหมดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างคำขวัญกันบ้าง เดี๋ยวเราจะต้องมีแต่งคำขวัญกันด้วยนะคะ คำคล้องจองยังสามารถนำมาเขียนเป็นอะไรลูก คำขวัญได้ด้วยนะ เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ อ่า นักเรียนดูนะคะ มงคู่กับอะไรลูก คู่กับดง ลานคู่กับงาน เกษตรกับเขต เห็นไหมคะ อ่า นักเรียนดูลูกศรด้วยนะคะว่ามันเชื่อมโยงจากคำไหนไปคำไหน อ่า เดี๋ยวนักเรียนพอดูคลิปของคุณครูจบนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็นักเรียนดูใบความรู้ที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ มีใบความรู้ด้วย หรืออ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ห้า อ่า ตรงคำคล้องจองนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ว่าคุณครูจะนำเรื่องอะไรมาสอนนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัด แล้วก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังคุณครูตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำแบบฝึกหัด สำหรับวันนี้คุณ Kru.M ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย